ผู้บริโภคอย่างเรานะครับ จะต้องตื่นตัวมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ รู้ทันโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับ ผมเภสัชกรรุ่งเรืองกิตินวรัตน์ครับ กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเนื้อหาดีๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับ สาม ขั้นตอนนะครับ ในการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ ก็ที่นำเสนอเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าต้นปีที่ผ่านมานะครับ หลายท่านอาจจะได้ยินข่าวนะครับว่า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.นะครับ และสำนักงานคณะกรรมการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ เข้าจัดการ โฆษณาขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ที่มีการนำดารานักร้องและก็นักแสดงนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์มีการอวดอ้างสรรพคุณนะครับ ผ่านสื่อต่างๆนะครับทำให้ผู้บริโภคของเรานะครับ เสียเปรียบนะครับ รวมถึงเสียโอกาสในการรักษาโรคได้อย่างถูกต้องครับครับ ดังนั้นนะครับ ผู้บริโภคอย่างเรานะครับ จะต้องตื่นตัวมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ รู้ทันโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพทั้งหลายนะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์นะครับในการร้องเรียนนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุน เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคในจังหวัดนะครับ ในการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ เพื่อให้เราชุมชนและก็ครอบครัวของเราปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นเหยื่อของโฆษณาครับ ก็สามขั้นตอนง่ายๆที่ฝากไว้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ตรวจดูนะครับว่าสื่อเนี่ยครับมีการแสดงหลักฐานการขออนุญาตของผลิตภัณฑ์ และหลักฐานการขออนุญาตโฆษณาหรือเปล่านะครับ โดยแต่ละผลิตภัณฑ์จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นยาครับ หลักฐานการอนุญาตครับ ก็จะเป็นเลขทะเบียนยานะครับ หรือว่าเป็น register number นะครับ ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขครับ ยานะครับ โฆษณายาก่อนจะออกไปสู่ประชาชนครับ ต้องได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ โดยเลขที่อนุญาตโฆษณาครับ จะขึ้นต้นด้วยคอทอนะครับสำหรับยาครับ สอง ผลิตภัณฑ์อาหารครับ อาหารนะครับ อย่างที่ทราบดีก็คือหลักฐานการอนุญาตของเขาก็คือจะเป็นตัวเลขอยู่ในกรอบของ อย.นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม หลักครับ หลักฐานการขออนุญาตนะครับ ก็คือจะขึ้นต้นด้วยคอนะครับ แล้วก็ก่อนที่โฆษณาสู่ประชาชนก็ต้องขอได้รับอนุญาตจาก อย.เช่นเดียวกันกับของยาครับ สาม เครื่องสำอางครับ หลักฐานการขออนุญาตของเขาก็คือจะเป็นเลขจดแจ้งนะครับ เป็นเลขจดแจ้ง สิบสาม หลักหรือ สิบ หลักก็ได้ครับ ส่วนเครื่องสำอางจะพิเศษหน่อยก็คือกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องขออนุญาตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นโฆษณาที่ออกไปสู่ประชาชนครับ จะต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ไม่เกินจริง แล้วก็อยู่ในขอบข่ายของเครื่องสำอางเท่านั้นครับ สี่ เครื่องมือแพทย์นะครับ เครื่องมือแพทย์หลักฐานการขออนุญาตครับ จะมีหลากหลายแบบ มีทั้งเป็นแบบอยู่ในกรอบของ อย.เป็นเลขที่แจ้ง แล้วก็แบบทั้งที่ไม่มี อย.ไม่ได้อยู่ในกรอบ อย.ไม่ได้ไม่มีเลขที่แจ้งนะครับ อย่างเช่น เครื่องวัดความดันนะครับ และเตียงผู้ป่วยครับ สำหรับเครื่องมือแพทย์นะครับ ในการขออนุญาตโฆษณาครับ จะต้องผ่านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก่อนนะครับ ก็จะได้เลขที่ อนุญาตโฆษณามาครับขึ้นต้นด้วยคอพอนะครับก็สองอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่อยากให้ผู้บริโภคทุกคนสังเกตนะครับขณะดูสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะรู้เท่าทันโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับจากการที่เราตรวจเช็คเกี่ยวกับสรรพคุณนะครับหลักๆเลยขั้นตอนที่สองนะครับเราก็ต้องดูสรรพคุณนะครับจะต้องไม่เกินขอบข่ายของแต่ละผลิตภัณฑ์ครับอย่างเช่นยานะครับก็คือเป็นวัตถุที่สามารถบำบัดบรรเทาและก็รักษาโรคได้ครับแต่ทั้งนี้จะต้องไม่เกินจริงนะครับรวมถึงไม่โฆษณาสรรพคุณนะครับในรูปแบบของครอบจักรวาลหรือรักษาโรคร้ายแรงให้หายขาดได้อย่างเช่นโรคมะเร็งโรคอัมพาตโรควัณโรคโรคเรื้อนโรคเบาหวานนะครับรวมถึงโรคที่มีอาการเกี่ยวกับหัวใจสมองปอดตับไตม้ามเป็นต้นครับรวมถึงเกี่ยวกับสรรพคุณเกี่ยวกับทางเพศนะครับและจะต้องไม่มีการโฆษณาลดแลกแจกแถมครับเพราะว่าการโฆษณาเหล่านี้มันอาจจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจว่ามันต้องเป็นกินทุกวันแล้วก็ทำให้ใช้ยาพร่ำเพรื่อได้ครับเกิดอันตรายได้ครับสองผลิตภัณฑ์อาหารครับอยากให้ทุกคนจำว่าอาหารเนี่ยครับมันไม่ใช่ยามันไม่มีสรรพคุณในการบำบัดบรรเทาและรักษาโรคแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายนะครับไม่ได้เลยนะครับโดยส่วนมากนะครับที่จะเอามาโฆษณาฝ่าฝืนจะมีสามรูปแบบรูปแบบแรกก็คือโฆษณาอาหารเป็นยานะครับก็คือสามารถรักษาโรคได้อะไรเงี้ยครับสามารถล้างพิษล้างพิษที่ไตตับอะไรเงี้ยไม่มีนะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับก็คือโฆษณาเพื่อความสวยความงามนะครับอย่างเช่นกินเข้าไปหนึ่งกล่องปุ๊บหน้าเรียวขึ้นหนังตาตกกลายเป็นหนังตาสองชั้นไม่มีเหนียงเหนียงหายเงี้ยไม่มีนะครับแล้วแบบที่สามนะครับโฆษณาเกี่ยวกับสรรพคุณเกี่ยวกับทางเพศนะครับเพิ่มอารมณ์ทางเพศอะไรเงี้ยไม่ได้ครับสามเกี่ยวกับเครื่องสำอางครับเครื่องสำอางนะครับเป็นวัตถุที่ใช้ภายนอกนะครับเพื่อความสะอาดสวยงามหรือประทินผิวนะครับหรือว่าดับกลิ่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องสำอางครับจะไม่ลงไปถึงผิวชั้นในครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเครื่องสำอางตัวใดครับที่ทำให้ผิวขาวนะครับผิวขาวถาวรหรือว่าขาวขึ้นกว่าผิวธรรมชาติของเขาอันนี้ไม่มีครับรวมถึงไม่มีสรรพคุณในการบำบัดบรรเทารักษาโรคด้วยอย่างเช่นรักษาสิวรักษาฝ้าอย่างเงี้ยก็จะไม่มีครับ ดังนั้นแล้วนะครับผู้บริโภคนะครับถ้าได้ยินคำโฆษณาข้างต้นโฆษณาดูดีเกินไปโดนใจเกินไปหรือว่าเกินจริงเกินไปนะครับอย่าเชื่ออย่าซื้อแล้วก็อย่าใช้นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับทุกคนก็ต้องใช้สิทธิ์ในการร้องเรียนนะครับเพื่อจัดการปัญหาโฆษณาครับทั้งนี้สิทธิ์ในการร้องเรียนอาจจะรวบรวมหลักฐานง่ายๆอาจจะเป็นรวบรวมพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุนะครับอย่างเช่นเป็นวิทยุอัดคลิปอะไรเงี้ยจดชื่อดีเจจดชื่อวันเวลาที่ออกอากาศถ้าเป็นทีวีก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งต่อเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของตำบลนะครับอาจจะเป็นอนามัยใกล้บ้านนะครับหรือว่าสสอหรือว่าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ ครับก็นี่เป็นสาระดีๆที่นำมาฝากครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง ออย ezy นะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดสาระดีๆที่นำมาฝากครับขอบคุณครับ